สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอซีรีส์ Pharmacy Behind the Scene of Medicine ค่ะ ที่จะพาทุกท่านไปชมกันว่ากว่ายาที่มีคุณภาพและปลอดภัย จะถึงมือผู้ป่วยของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นั้น เบื้องหลังต้องผ่านกระบวนการอย่างไรกันบ้างค่ะ กว่ายาจะมาถึงมือผู้ป่วยนั้น โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มีกระบวนการคัดเลือกยาผ่านคณะกรรมการค่ะ โดยพิจารณาจากประสิทธิภาพและความปลอดภัยเป็นหลัก รวมทั้งแหล่งผลิตที่ได้มาตรฐาน ภายหลังจากที่แพทย์มีคำสั่งการใช้ยา เภสัชกรมีกระบวนการทบทวนความเหมาะสมของการใช้ยาในผู้ป่วยแต่ละราย เพื่อป้องกันปัญหาจากการใช้ยาค่ะตัวอย่างเช่น การปรับขนาดยาให้เหมาะสมกับค่าการทำงานของตับหรือไต ตรวจสอบปฏิกิริยาระหว่างกันของยากับยา และยากับอาหาร ตรวจสอบความเหมาะสมของรูปแบบยาให้ตรงกับสภาวะของผู้ป่วย ติดต่อแพทย์ในกรณีที่ต้องมีการปรับยาให้เหมาะสม ถ้าหากท่านมีข้อสงสัย หรือว่ามีปัญหาจากการใช้ยา สามารถติดต่อเภสัชกรได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ